เมื่อพี่เทพจะต้องไปอยู่กับคุณยายสุดแปลกหนึ่งวัน จะเป็นยังไงไปดู เฮ้ยน้อง พี่ live stream ทุกวันตอน2 ทุ่มอย่าลืมมาดูพี่ด้วยเว้ย เข้าใจเปล่ามาดูพี่ด้วย เอาล่ะทุกคนทุกคนแท็กซี่มาแล้วแท็กซี่มาแล้วแท็กซี่มาแล้วไปแท็กซี่กัน ไหนดูดิคันไหนคนขึ้นเยอะอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ ไปคันนี้หรอไปคันนี้หรอไปด้วยไปด้วย3 คนแล้วทุกคน นี่เรามีเพื่อนที่จะไปหาคุณยาย3 คนละ ไปหาคุณยายไปหาคุณยายคุณยายครับเอ๊ ดูมาแล้วคุณยายเอ๊ ดูคุณยายดิเขาต้อนรับเราดีเลยเขาต้อนรับเอาเฮ้ย เขาต้อนรับเราดีเลย สวัสดีครับคุณยายอุ้ยแมวเมีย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 ว เมียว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 เฮ้ยอะไรอ่ะคุณพูดว่าอะไรอ่ะเวลี่อะไรอ่ะเอาอ่านไม่ทัน อ่านไม่ออกเฮ้ยอ่านไม่ออกเฮ้ย Google Translate ด่วน Google Translate ด่วนกูไม่รู้อ่ะกูเล่นกับแมวก่อนละกันเมียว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 เอาแมวติดบั๊ก วิแมวแมวชื่ออะไรอ่ะทุกคน กายลูกวัดอะอะไรอ่ะอ่านไม่ออก มันคืออะไรไหนอ่ะ วิลูกคุณยายคุณยายสวยมากเลย เขาบอกว่าไม่แน่ใจอะไรสักอย่างอ่ะประตูมันล็อกอะไรสักอย่าง มันล็อกอะไรอ่ะ เอ้ยกูอ่านไม่ออกไอ้ยมึงพูดกันเยอะจังว่ากูอ่านไม่ออกอันนี้รูปคุณยายนะทุกคน รูปคุณยายสมัยสาวๆอ่ะคือแบบเชฟบาร์เอาง่ายๆ เอว26อก35เอ๊อยากกินข้าวแล้วอุ๊ยทุกคนแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์กินดีไหมอ่ะทุกคน ว้าวนี่มันสุดยอดมากเลยโอ้โห ฉันรู้เอาล่ะ ได้เวลากินแล้วมา แบ่งแมวกินได้ไหมอะทุกคน กินสิ กินเลย กินสิ enjoy อ่ะ แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีอ่ะ อุ๊ยคุณโอเคหรือเปล่า หากระเป๋า ใช่ปะเขาบอกให้หากระเป๋าปะ อุ๊ยนี่ไง ตรงนี้เข้าได้ด้วยทุกคนนี่โอ้โหคือ เกินกาดจัดอะเลียราดจัดอะ กูไม่หาดีกว่าเว้ยกูปล่อยให้ไอ้เฮียนั่นมันตายโหงตายหาดีกว่าเว้ยดีไหมทุกคนดีไหมทุกคน ปล่อยให้ไอ้เฮียนั่นมันตายโหงตายหาดีกว่าเว้ยเอ้ยนี่ไง เจอแล้วครับคุณยาย เจอแล้วนี่ไงกระเป๋าของนายเพื่อน นี่กระเป๋าของนายอุ้ยทุกคนตรงนี้มีตู้เซฟด้วย ตรงนี้มีตู้เซฟด้วยทุกคน ตู้เซฟอะไรอ่ะตู้แห่งความลับทุกคน ตู้แห่งความลับตู้สมบัติ วิตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะทุกคนตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะ วิมีให้กดโคมไฟด้วยทุกคน เฮ้ยคุณย่าไปแล้ว ทุกคนคุณย่าไปแล้วเราต้อง เก็บข้าวเก็บของหรือเปล่า เฮ้ยทำไมไอ้พวกเด็กเชี่ยนี่มันไม่ช่วยกูทำเชี่ยอะไรสักอย่างเลยวะคุณยายไปแล้วเฮ้ยคุณยายไปแล้วน้อง ช่วยเก็บข้าวเก็บของดิ คุณยายไปแล้วคุณยายไปแล้ว ไอ้พวกนี้แม่งเหมือนแบบจับปูใส่กระด้งเลยว่ะดูดิมันวิ่งไปวิ่งมามันวิ่งผ่านไปหมดอะ ได้อะได้เวลาดูทีวีแล้วปะ มาดูทีวีดูทีวีดูทีวี ดูทีวีหนูอยากดูครัวคุณต่อยหนูอยากดูครัวคุณต่อย ครัวคุณต่อย เฮ้ยครัวคุณต่อยมาแล้วครัวคุณต่อยมาแล้วทุกคน เฮ้ยสวยสวยสวยได้ดูครัวคุณต่อยละ ได้ดูครัวคุณต่อยแล้วเว้ยรายการนี้หนูชอบหนูชอบบอกเลยหนูชอบ เอา รายการครัวคุณต่อยจบแล้วทุกคนโอ้จบไวเกิน จบไวเกิน มันจะให้เราขึ้นไปดูห้องนอนหรือเปล่า ขึ้นไปดูห้องนอนขึ้นไปดูห้องนอน ขึ้นไปดูห้องนอนทางนี้ทุกคนไม่ใช่ทางนี้อันนี้ห้องคุณย่า เย่ขึ้นไปดูห้องนอนเย่โอ้ของเล่นเยอะมากทุกคน ห้องโคตรเท่เลยเจอรี่ดูให้ดูว่ะดูตัวกูมันพูดว่ะ ของเล่นเต็มเลยทุกคนของเล่นเต็มเลยยาฮูยาฮูสนุกมากเลยสนุกมากเลย ของเล่นเต็มเลยของเล่นเต็มเลยเนี่ยกูนอนเตียงเดียวกับอีนี่แหละมาว่ะเดี๋ยวกูหาก่อน คนไหนเด็ดเด็ดอ่ะกูขออีนี่ว่ะ รอเลยรอเลยรอเดี๋ยวรอปิดไฟอ่ะเดี๋ยวรอปิดไฟฮะเฮ้ยเสร็จกู มาโอ้ยไอเจอรี่มันเล่นอะไรเนี่ยไอหุ่นกระป๋องอะไรเนี่ยเอ้ยมึงโตยังวะน้อง ดูมันเล่นวะน้อง เออ เอาเย็ด <laughs> ดูมันเล่นว่ะมันแบบโยกขึ้นโยกลงอ่ะเอ้ยมึงโตยังวะ มึงอายุเท่าไหร่เนี่ยเอ้ย มันบอกให้เลือกเตียงว่ะกูขอเลือกเตียงก่อนละกันเฮ้ยกูนอนนี่ดีกว่าเว้ยเด็กๆจะได้ไม่ต้องกลัวเอ้ยกูนอนเนี่ยเตียงสุดท้ายอ่ะ เฮ้ยฟ้าร้องทุกคนกลางอุ้ยทุกคนเสียงกระจกแตก เสียงอะไรอ่ะหนูกลัวเฮ้ พี่เทพกลัว เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ คุณยายกลับมาแล้วโอ้โห เราต้องลงไปดูนะทุกคน ชีต้องการเอ้ยเธอต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าโอเคเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะลงไปหาคุณยายนะทุกคน อุ้ยไปหาคุณยายไปหาคุณยายคุณยายหนูมาช่วยแล้วไปว่ามึงนำกูไปว่า แมวนี่ก็หลับไม่รู้เฮียอะไรเลยเฮ้ยเสียงดังขนาดนี้มันยังหลับลงอีกเหรอ What do you mean เฮ้ยคุณยายลงมาแล้ว คุณยายลงมาเอ้ย คุณยายลงมาแล้ว เราต้องทำอะไรอ่ะดูมันเดินไปเดินมาว่ะ ทำยังไงให้เขากลับไปเหรอ นี่คือจุดซ่อนนะทุกคน แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน แอบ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 ดิเฮ้ย อีหนูมึงแอบสิ เฮ้ยคุณยายกลับไปแล้ว คุณยายกลับขึ้นไปแล้วทุกคน อะไรอ่ะอุ้ย <laughs> เอาไม้ ไปล็อกห้องคุณยายเหรอ เอาไม้ไปล็อกห้องคุณยาย เอาไม้ไปล็อกห้องคุณยาย ไหนอะไม้หมดยัง ไม้หมดยังไม้หมดยัง เอาหมดแล้วหมดแล้วทุกคน ทีนี้อีแก่นั่นก็ออกมาไม่ได้แล้วเออขังแม่งให้ตายหงตายห่าอยู่ในนั้นแหละไหว อุ้ยเสียงอะไรไม่รู้ทุกคน แต่ไม่รู้เหมือนแบบคุณยายพยายามจะพังประตูอะ คุณยายตื่นอีกแล้วคุณยายตื่นอีกแล้ว แม่งพยายามจะพังประตูออกมาทุกคนเมื่อกี้ เอ้ยเจอรี่ออกไปแล้วทุกคนเจอรี่ออกไปแล้วตามเจอรี่ไปเจอรี่จะบูชายันให้กับคุณย่าทุกคน เจอรี่จะบูชายันทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเจอรี่มึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยอีแก่เอ้าเฮ้ยไปกินเจอรี่ไปแล้วเจอรี่ไปแล้วทุกคน เฮ้ยไปเอาเจอรี่ไปแล้ว เฮ้ยทุกคนต้องช่วยเจอรี่ต้องช่วยเจอรี่ หาปืนให้กูทีว่ะน้องหาปืนให้กูหาปืนให้กูเดี๋ยวกูเล่นแม่งเอง ไม่ใช่ หาปืนให้พี่น้องหาปืนให้พี่ แกมมารูม ไหนอะเอาคุณย่าหายไปแล้ว คุณยายหายไปแล้วคุณยายหายไปแล้วห้องเฮียอะไรเต็มเลยเนี่ยมีโซ่แส้กุญแจมือเต็มอะโอ้โห โซ่แส้กุญแจมือเทียนคงเทียนไข่อะไรอะกูว่าเต็มอะ คุณยายก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่เฮียโอ้โหเฮ้ยเอาเรื่อง ดูดิสมัยสาวๆน่าจะเอาเรื่องอยู่อะทุกคนโซ่แส้กุญแจมืออะไรเต็มอะวิกุญแจมาแล้วทุกคน เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว เอากุญแจดิ แล้วก็ไปเปิดปล่องเอ้ยเปิดกล่องใช่ไหม เอากุญแจไปเปิดกล่อง เอากุญแจไปเปิดกล่องไหนอะได้กุญแจยัง เอาใครได้กุญแจไปอะเอาไปดิไปดิเอากุญแจไปดิเดี๋ยวกูกินเดี๋ยวพี่กินคุกกี้ก่อนน้อง มาเอากุญแจมาเอากุญแจมา เปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่อง นี่อะไรอะคุณย่าเก็บอะไรไว้อะ เฮ้ยมีกุญแจอีกดอกทุกคน ได้กุญแจอีกดอกทุกคน ดอกนี้พี่ขอได้ไหม ดอกนี้พี่ขอได้ไหมน้อง เฮ้ยมึงแย่งกูไหมวะเอ้ยมาเปิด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 น้องเปิด ไขเลยไขเลยสวยลงไปห้องใต้ดินอ่ะห้องแห่งความลับอ่ะยายแมงมุมเต็มอ่ะดูดิ ไหนไหนมีอะไรเฮ้ยกระดาษ เฮ้ยเจอรี่ ช่วยเขาเร็วช่วยเขาเร็ว ช่วยเจอรี่ช่วยเจอรี่ โอเคไหมโอเคไหมเจอรี่โอเคไหม ทำอะไรอ่ะหากุญแจเหรอ stay หรือว่า go stay ดิ อยู่ก่อนอยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปกระทืบไอ้คุณยายก่อน ตามเจอรี่ก่อนทุกคนตามเจอรี่ เหลือ2 คนแล้วทุกคนโอ้โหเด็กมันออกกันไปไหนวะเนี่ยตอนเด็กๆค่อยๆหายไปทีละคนโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยบ้านปีศาจ คุณยายคุณยายใจเย็น คุณยายเป็นอะไร กูเบียวเฮียกูเป็นปีศาจคุยเจอกูพวกเด็กเฮียกูทนมานานแล้ว อะไรอ่ะเราต้องเป็นช่างไฟเหรอได้ดิมากูจบช่างไฟมาพอดีเลยมา เดี๋ยวพี่จัดการเองน้องเรื่องนี้พี่น่าจะถนัดอยู่ มาเดี๋ยวพี่จัดการเองน้อง ไหนอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะ กูดลักโชคดี มันได้เหมือนให้หาโค้ดหรือให้หาอะไรอ่ะทุกคนอุ้ยนี่กุญแจ กุญแจเอาไปดิเอากุญแจไปทำอะไร เอากุญแจมาใส่ก่อนเหรอนี่กุญแจ ไหนอะหาไปทำอะไรวะทุกคน เอาตรงนี้มันเข้าไม่ได้อะเข้าไม่ได้แล้วโอเค เนี่ย ห้องใต้ดินมันยังลงได้อยู่เลย เนี่ยขาดฟิวอีกอันเดียวปะ ห้องใต้ดินปะห้องใต้ดินปะหนูหนู ห้องใต้ดินปะ ห้องใต้ดินปะเฮ้ย กูลงมาผิดหรือเปล่าวะมันถูกหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ยเต็มแล้วทุกคน ใส่ฟิวเต็มแล้ว ตาวิเศษเห็นนะ Paper หากระดาษเหรอกระดาษอะไรอ่ะ นี่ไงกระดาษเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยออกได้แล้วทุกคนออกบ้านได้แล้ว ออกบ้านได้แล้วออกบ้านได้แล้วออกบ้านได้แล้ว ไล่ประตูเขียวๆข้างล่างมันคืออะไรวะทุกคน ไอ้ประตูเขียวๆข้างล่างมันคืออะไรวะ ที่มันมีแบบไอ้แม่กุญแจล็อกอยู่อะ แค่เนี้ยเหรอ จบแล้วเหรอ เอ้ย เอ้ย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  บ้านสั่นเป็นไรอะ บ้านสั่นยับเลยทุกคนบ้านสั่นยับเลยเจอรี่กับคุณย่าทำอะไรกันนะเปล่า โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย